มาอยู่กันต่อคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการไอ้ยะหน้าเมาครับผมพบกันแบบนี้อย่าลืมนะฮะทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเบรกนี้เบรกสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะสองคลิปที่เหลือต่อจากนี้ไปครับผมเชื่อว่าคุณจะต้องบอกว่าไอ้ยะอย่างแน่นอนครับอ่ะเรามาเริ่มกันนะฮะเบรกนี้ครับคลิปแรกของเราในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าเราไม่เคยจะได้ยินข่าวนะฮะกับการก่อการร้ายครับแล้วถ้าเกิดมันร้ายแรงมากที่สุดเนี่ยนะฮะมันมักจะเกิดกับหนูน้อยเยาวชนเนี่ยนะฮะที่เป็นเด็กๆเล็กๆเนี่ยแหละครับซึ่งแน่นอนครับทั้งต่างประเทศเนี่ยเขาเรียกว่ามีการฆ่ากันแบบว่าโอ้โหใช้ปืนยิงเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นข่าวกันใหญ่โตครึกครามทีเดียวครับหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะมีบริษัทบริษัทหนึ่งที่สหรัฐอเมริกาครับเขาเลยหัวใสขึ้นมาครับมีการประดิษฐ์นะครับเป็นผ้าห่มกันกระสุนโอ้โหปกติเราไม่จะเห็นเสื้อเกราะกระสุนแต่นี่มันคือผ้าห่มกระสุนแล้วมันจะมีความหนาขนาดไหนความบางขนาดไหนลองไปดูครับไอเดียนี้นะฮะเป็นของบริษัทโปรเทคเขาคุณผู้ชมครับไปดูว่ามันกันยังไงได้บ้างไปดูว่าเขาทดสอบยังไงกันด้วยครับลองชมดูครับ
This is amazing. It's called the Bodyguard blanket. You can see a look at these orange blankets right now. Bulletproof pads designed to protect students during school shootings or debris from a tornado, similar to a bulletproof vest, but it covers the entire body. They just kind of hide underneath of there. The kids can carry the blankets on their backs and then duck and cover when disaster strikes. The new material also protects against nails and shards of metal and other sharp objects. They're made by Protect and cost about a thousand dollars a piece.
What? A thousand dollars a piece?
Wow. Whoa.
This is what we've come to now.
This is how our kids are gonna have to go to school?
Yeah. Instead of the little blanket, you know, in kindergarten, you just take a nap. You put this on your back in case a tornado's bearing down on your school, or if somebody walks into your school and starts shooting the kids.
Oh, Wow.
Oh, my goodness.
It's stunning. It's just stunning.
Well, here's an app that relates to this story a little bit.
Okay.
The developer got the idea after a massive tornado struck Gilmore, Oklahoma a year ago.
Mm-hmm.
twenty-four people were killed, including seven children in an elementary school. So he came up with this idea. We'll see if it sells, okay? All right, well, still ahead, alerting your
คุณผู้ชมครับสำหรับผ้าห่มกระสุนอันนี้เนี่ยนะฮะนอกจากจะกันกระสุนครับในขนาด เก้ามิลลิเมตร สองจุดสองสอง มิลลิเมตรแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะยังกันในเรื่องของภัยพิบัติได้อีกด้วยครับส่วนเรื่องของราคาล่ะฮะแม่เบาเบา สามหมื่นสองพัน บาทแต่ก็ดีคุณผู้ชมฮะมันแลกกับชีวิตคุณผู้ชมมันแลกกับชีวิตว่าไงเขาบอกว่ามันสามารถกันได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับไม่ว่าจะเจอปืนลูกซองหรือปืนอะไรที่มันแบบว่าจ่อขนาดระยะประชิดเนี่ยนะฮะยกเว้นระเบิดนะฮะเรียกว่าตายโหงทีเดียวคุณผู้ชมช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ สามหมื่นสองพัน ก็ตามเหอะอ่ะเอาเป็นว่าปลอดภัยสุดเนี่ยฮะอย่าไปวิ่งเข้าหากระสุนจะดีกว่าครับต่อให้คุณมีผ้าห่มก็แล้วแต่ฮะเราจะไปรู้จักกับคำศัพท์ครับที่เกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างครับผม อย่างที่บอกไปครับบริษัทโปรเทคครับสหรัฐเขามีการหัวไซครับแล้วก็ประดิษฐ์นะฮะเจ้าผ้าห่มกันกระสุนแบบนี้ขึ้นมาครับสำหรับคำว่าประดิษฐ์นี่นะฮะประดิษฐ์ภาษาจีนเรียกว่าจื้อจั่ว จื้อจั่วนะฮะ จื้อจั่ว จื้อจั่ว จื้อจั่วเนี่ยคุณผู้ชมมันเหมือนกับประดิษฐ์หรือว่าถ้าเกิดมีการคิดค้นหรือว่าเพิ่งคนคิดขึ้นมาใหม่เนี่ยภาษาจีนเรียกว่าฟ้าหมิงฟ้าหมิงนะฮะโอเคประดิษฐ์ นี่แหละครับเขาประดิษฐ์อะไรฮะแน่นอนครับเขาประดิษฐ์ผ้าห่มแต่ไม่ใช่ผ้าห่มโลตัสธรรมดามันคือผ้าห่มกันกระสุนนั่นเองครับคำว่าผ้าห่มนะเขาเรียกว่าเป้จื่อ เป้จื่อ เป้ จื่อ ผ้าห่ม นี่แหละครับ และผ้าห่มผืนนี้นะฮะมันสามารถกันเหตุการณ์ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหตุการณ์ที่มันก่อการร้ายการหรือจะเป็นเหตุการณ์ในเรื่องของสภาพแวดล้อมสิ่งต่างๆนี่นะฮะที่มันเป็นภัยธรรมชาติก็แล้วแต่ครับสำหรับคำว่าเหตุการณ์เขาเรียกว่าเรื่องฉิงขว้างเหตุการณ์หรือว่าสภาพการสถานการณ์จะมาฉิงขว้างนะฮะไปแบบนี้นะฉิงขว้าง ฉิงขว้าง แปลว่าสภาพหรือว่าเหตุการณ์นั่นเองครับ นี่แหละครับผมเอาล่ะคุณผู้ชมฮะอย่าลืมนะฮะต่อให้คุณนั้นจะมีนะฮะผ้าห่มกันกระสุนแบบไหนสุดท้ายแล้วดีสุดเนี่ยนะฮะคือการไม่มีเรื่องน่าจะดีกว่าครับ <laughs> ว่าเมามึนคุณผู้ชมฮะเรื่องของการ งีบหลับเนี่ยนะฮะ มันเป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่าสาเหตุเนี่ยมันมาจากการนอนดึกมาก ตื่นเช้ามาก มันมีหลายอย่างคุณผู้ชมฮะ แต่เหตุการณ์เนี่ยนะฮะมันมันไม่สมควรเกิดขึ้นสถานที่ที่แบบว่าสสก็คุยกันหรือว่านักการเมืองก็คุยกันคุณผู้ชมฮะ ก่อนที่ผมจะหลับ ผมที่คุณผู้ชมไปดูนะฮะว่าเหตุการณ์ของการงีบหลับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของประเทศฝรั่งเศสนะฮะที่ทางด้านของสถานีโทรทัศน์แอลจีเรียเขาจับไว้ได้ นอกจากจะมีการสับพงกสับพเงยระหว่างที่เขามีการพูดคุยเรื่องของการเมืองกันแล้วแกยังทำเหมือนกับว่าเฮ้ย แกรับรู้ว่ะ <laughs> แกเลยมีการโผล่หน้าขึ้นมายิ้มแล้วก็หลับต่อยิ้มแล้วก็หลับต่อแบบนี้ลองชมดูคุณผู้ชมฮะรับประกันว่าแอบฮาแอบฮา
خرج فابيوس للنوم أثناء تدخلات ربراب العمل الجزائري.
Faire, je vais le dire de manière très claire et je vous assure que Français et étrangers ils le signalent, donc ils n'ont plus de problème.
Rapidement, il s'agit de mettre en place une collecte qui va généralement de dix mille à trente mille mètres cubes qui sont situés au niveau donc de la production, des zones de production, des plateformes logistiques et également des entrepôts de stockage. On me dit d'aller vite, il me reste deux minutes, je vais essayer de passer à l'essentiel. Donc, euh, déjà, il y a, il y a des projets qui sont en cours, il y a des, des, des investissements qui sont en train de faire, donc la partie française peut participer à ce niveau-là. Mais nous, ce qui nous intéresse, c'est l'intérêt surtout également de développer, parce que le développement de l'agriculture a fait mis en évidence la nécessité donc de, de développer tout ce qui est investissement de valorisation des productions. Et je considère qu'à ce niveau-là, il y a un grand intérêt pour que euh, tout ce qui est euh, formation, valorisation donc de la production fourragère, des sous-produits, les techniques d'engraissement, l'amélioration génétique qui est très très importante, et donc la traçabilité et la formation. Je terminerai en disant à la mécanisation. Aujourd'hui, la mécanisation constitue quand même un point important pour le secteur de l'agriculture. L'irrigation également, avec les systèmes d'économiseurs d'eau, les, les serres.
Je dois dire que de plus en plus, avec les contacts que nous avons eus, nous enregistrons quand même une, une, une meilleure compréhension.
โอ้โหคุณลุงทำไปได้คุณผู้ชมครับนี่ถึงขั้นเป็นตำแหน่งของรัฐมนตรีต่างประเทศฝรั่งเศสนะฮะเนี่ยแต่อย่างที่บอกไปครับเรื่องง่วงนอนแบบนี้มันไม่เข้าใครออกใครครับโดยเฉพาะนักการเมืองครับโอ้โหเขาต้องทำงานหนักฮะนอนดึกตื่นเช้าแบบนี้ครับแต่ว่าด้วยการจะมันจะเหมือนกับคนเอ่อสสเมืองไทยบ้านเราบางคนก็เรียกว่าเล่นเกมระหว่างนะประชุมสภาใช่ไหมคล้ายๆกันคุณผู้ชมฮะเอาละฮะเราจะมารู้จักกับคำศัพท์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เป็นคนที่แบบว่าดำรงตำแหน่งทางการเมืองของฝรั่งเศสครับในตำแหน่งของรัฐมนตรีต่างประเทศนั่นเองครับคำว่ารัฐมนตรีต่างประเทศคุณผู้ชมครับเขาเรียกว่าไหว้เจียวปู้จางไหว้เจียวปู้จางนะครับไหว้ เจียว ปู้ จาง แปลว่ารัฐมนตรีครับ ต่างประเทศ นี่ผมเขียนขออย่างเงี้ยต่างปทอะไรเงี้ยนะฮะต่างประเทศครับเพราะว่าอะไรล่ะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันง่วงนอนมากครับเขาว่าง่วงนอนนี่เขาเรียกว่าเขาว่าคุ้นนะฮะคุ้น คุ้น มันง่วงมากง่วง นี่แหละฮะ แล้วคนจะอ่านผมงออันไหนงองูไหนวอแหวนงงมากและเรื่องนี้ครับหลังจากที่คลิปนี้ออกไปทำให้หลายคนรู้สึกว่าโหเป็นเรื่องที่ฮามากมันเป็นเรื่องที่น่าขบขันมากครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่มันฮานะฮะหรือว่าเรื่องที่เป็นหน้าหัวเราะขบขันแบบนี้เขาเรียกว่าเก๋าเสี่ยวเก๋าเสี่ยวครับเก๋า เสี่ยว ขบขัน นี่นะฮะ อ่าคุณผู้ชมครับนี่แหละครับผมนี่แหละครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะคลิปที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแบบนี้ประจำวันนี้คุณผู้ชมครับเอาละฮะก่อนทิ้งท้ายกันไปนะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเรื่องราวนะครับของกี่เพ้าเป็นมายังไง มา และก่อนจากกันไปคุณผู้ชมค่ะ <laughs> คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าทางด้านของกี่เพ้าที่หนูใส่อยู่นี่นะคะแม่ต้องมาหุ่นหนูสลิมมากเลยหน้าอกนี้ <laughs> เรียกว่ากระแทก โดนใจทีเดียวค่ะนี่คือกี่เพ้าหรือคนจีนเรียกว่าฉีเผานั่นเองคุณผู้ชมครับผมนั่นก็เป็น ผู้ชายหรือผู้หญิงเดียววะเนี่ยอ่ะแต่เราบอกว่าการแต่งกายจะฉีเผาแบบนี้คุณผู้ชมครับมันมีมาตั้งแต่สมัยหญิงสาวของแมนจูในราชวงศ์จีนนู่นแล้วคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเกิดขึ้นในราชวงศ์ชิงครับในสมัยนั้นเนี่ยนะฮะใครก็ตามครับที่ต้องการจะเป็นแมนจูเขาบังคับนะฮะว่าผู้ชายเนี่ยจะต้องมีการโกนหัวเราเมื่อจะเห็นหนังจีนครับด้านหน้านี่เขาเรียกว่าโง่เฮงดีครับเปิดยันกระบาลตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็มีการถักเปียแบบนี้เขาเรียกว่าแมนจูครับแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยเขาบังคับให้ใส่นี่เลยฮะกี่เพ้าแบบนี้สวยๆน่ารักเวลาอายก็ <laughs> อายจัง <laughs> อาย เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเรื่องราวของทางด้านเสื้อกี่เพ้านั่นเองครับแต่แอบบอกนิดนึงครับเขาบอกว่าผู้หญิงใส่กี่เพ้าแบบนี้เซ็กซี่มากครับและก็ลองมาแล้วแน่นอนคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะเราจะลาไปก่อนคุณผู้ชมครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการไอ้ยะหน้าเมาอ่ะวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีค่ะ <laughs>